นางเอกหน้าหวานตาซึ้งยวนใจ สุพรรษา เนื่องภิรมย์ นางเอกในดวงใจของแฟนหนังไทยหลายคน เริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 ขณะที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนสตรีนนทบุรี โดยการชักนำของคุณจีรวรรณ กัมปนาทแสนยากร ซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอคือเรื่อง รอยลิขิต หลังจากได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้ว ก็เริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องที่สองคือเรื่อง เตือนใจ และไผ่สีทอง โดยเธอมักจะได้แสดงประกบคู่กับอำภา ภูษิตอยู่เสมอ จนนักข่าวมักเรียกเธอทั้งสองว่า นางเอกฝาแฝด
อ้าว ยังไม่มีใครบอกเลยว่าไม่จริง อย่ากินปูนแล้วร้อนท้องสิคะโพ อดีตสามีของฉันไง รายนั้นน่ะ คงเป็นโรคชิงรักหักสวาทข้ามรุ่นกับหลานชายคุณไง
คุณมีธุระอะไรกับผมเหรอ
มาชวนคุณไปกินข้าวเย็น อีกอย่างหนึ่งฉันไม่ต้องการแพ้โพไข่
สุพรรษา ดังสุดขีดรุ่งเรือง และมีชื่อเสียงที่สุดในช่วงปีพ.ศ. 2523 เนื่องจากการที่คุณแดงจีรวรรณได้นำดาราสาวที่กำลังโด่งดังในช่วงนั้นอย่างอำภา ภูษิตและเนาวรัตน์ ยุกตะนันทน์มาประกบภาพยนตร์ร่วมกัน ในบทบาทของสามพี่น้องในภาพยนตร์เรื่องสามใบเถา อีกบทบาทที่มีชื่อเสียงจนเป็นภาพจำคือเรื่องเครือฟ้าเมื่อปี 2523 และภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เธอเล่นก่อนจะออกไปแต่งงานมีครอบครัวคือเรื่องนางกลางไฟในปีพ.ศ. 2531 จากความสามารถด้านการแสดงที่มีมากมายของเธอนั้นทำให้เธอได้รับรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 3 และนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเมื่อปีพ.ศ. 2524 จากเรื่องชายสามโบสถ์ นอกจากงานละครและภาพยนตร์แล้วนั้น เธอยังผ่านผลงานโฆษณาอีกหลายชิ้น แม้จะไม่ได้มีผลงานภาพยนตร์มานานหลายปี แต่คุณผู้ชมยังสามารถรับชมผลงานเก่าๆของสุพรรษา เนื่องภิรมย์ได้ทางช่องคูชาแนล PSI 82 ช่องหนังไทยระดับตำนานครับ
กลับจากพัทยาเมื่อไหร่คะ
ก็พร้อมๆกับคุณนั่นแหละ เป็นไงคะฮันนีมูน
คุณคงเข้าใจผิดแล้วล่ะ ดิฉันยังไม่ได้แต่งงานกับโพไคเลยทำไมจะต้องไปฮันนีมูนด้วยล่ะ
โธ่คุณทำเป็นปัญญานิ่มไปได้